أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Hadirin, hadirat, musallin dan juga musalliyah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Surah ini merupakan satu surah Makkiyah, sekalipun di sana ada khilaf antara mufassirun, ada juga kata Madaniyah. Sependek-pendek surah dalam Al-Quran, เป็น surah ที่สั้นที่สุดนะครับในอัลกุรอานมี3อายะห์ด้วยกัน อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอินนาอัตอยนากัลเกาซารแท้จริงแล้วข้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัตอยนาคะได้ให้ได้ประทานได้มอบได้ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมข้านี่คือนบีมุฮัมมัด อัลเกาซาร adalah Kautsar. Sebenarnya Mufassirun telah tafsirkan kalimah Kautsar ni beberapa pecah pada 15 dan 16 tentang Kautsar. Yang paling rajanya adalah Kautsar adalah salah satu kolam, salah satu sak ที่อยู่ในส่วนของ Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah Taala kurnia นะครับมอบให้กับท่านนบีนะครับก็ในวันนั้นนะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าเราเป็นอุมมะท่านนบี kita insya-Allah หนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเป็นชาวสวรรค์kitaจะสามารถนะ akan dapat menikmati rasa Al-Kautsar deh. Jadi sungai Al-Kautsar. Nak ayat kata Al-Kautsar adalah Al-Khair Al-Kathir. Jadi kebaikan yang banyak, ความดีความงามเยอะแยะมากมาย Allah Ta'ala ได้มอบหมายกับท่านนบีมอบท่านนบีก็เหมือนกับมอบให้กับ อุมมะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่ออัลลอฮ์ได้ทรงประทานได้มอบให้กับท่านนบีความดีความงาม เรื่องอิสลามเอ่ยเรื่องของเนืมัต อีมานที่พวกเราได้สามารถอยู่จนถึงทุกวันนี้แน่นอนที่สุดอายะห์ที่สองคือ ฟะซัลลิ ลิร็อบบิกะวันฮัร และ นะเจ้าจงได้ละหมาด มาเย ลิร็อบบิกะไม่ใช่อื่นใดเพื่อพระเจ้าของเจ้า ครณออัลลอฮ์ จงละหมาดเพื่อ วันฮัก dan juga จงเชื่อสัพลี minta kurban kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sini tertib yang pertamanya adalah maya solat, yang kedua adalah udhiyah kurban. นะครับเพราะเดี๋ยวอีก 2-3 วันที่มาถึงก็เป็นช่วงของ อิดิลอัฎฮาkita nak kurban. Mengapakah Allah Taala menyebutkan dua ibadat ini, iaitu solat dan juga an-nahar. Nah, itu adalah kurban. Nah, sebabnya Al-Mufassirun kata as-solat itu sebabnya tak lain tak bukan hanya segala anggota al-jawarih ทุกอวัยวะที่เป็นหัวใจที่เป็นที่อยู่ภายในภายนอกจะต้อง เป็นเนื้อเดียวกันมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา Sebab tu Allah mari kata หลังจากให้รางวัลเยอะแยะมากมายที่เป็นเกาซัดแล้ว ขอให้เจ้า ได้ตอบแทนด้วยการละหมาด แล้วก็วันฮับ และก็การ เชือดสัพลีกุรแบ Banyak kurban tu มันจะเป็นลักษณะของการเริ่มด้วยหัวใจ แน่วแน่ว่าฉันจะทำกุรบาน และฉัน จะหาเงินจะหาวิธีไหนก็แล้วแต่ Siapa proses siapa hari kurban tu niat kerana Allah Taala, tak lain tak bukan. นั้นแต่สองนี้จะเห็นได้ว่าหนึ่งเป็น proses อิบาดัตของการละหมาดที่เริ่มด้วยหัวใจเริ่มด้วยความสะอาดก่อนที่จะละหมาดจนสิ้นสุด Jadi satu proses ที่ไม่สามารถขาดตอนได้ แต่หนึ่งในนั้นนามธรรมระหว่างเรา นะครับอุจดานีอัลฟิอาลีบัยนะนาวะบัยนะคาลิกเป็นสิ่งที่สำคัญมากความสัมพันธ์กับตัวงตัวแหตัว ในขณะที่เป็นวันฮัจญ์ เป็นสิ่งที่จะต้องมุ่งมั่นต้องมีการเสียสละ เงินทองร่างกายและก็ความแบบ เหนียว ขี้เหนียวตะเนียอะไรต้องตัดออกให้ได้เบาลงเลยกุรบาน นะครับเพราะนั้นโปรเซสของการกุรบานมันไม่ใช่ง่ายๆบางท่านอาจจะมีเงิน ซื้อนั่นได้ไปนู่นได้ทำนี่ได้แต่ว่ากุรบานสุดๆบาตีต่อสัปปะ บางท่าน beli kok anak boleh, beli kok paraya boleh, beli ni boleh, tapi nak kurban 3,000 susah.
ฮะบางท่านทำได้ทุกอย่างเว้นแต่กุรบาน ชาบูเนื้อมือเนื้อมันก็เนื้อชาบูอาจจะหมดไปกับลูกๆกับภรรยาลูก 2,000 3,000 คล้ายๆกันวันนี้ก็กาลีและ setahun banyak kali tapi nak kurban sekali tak boleh. เพราะนั้นสองสิ่งนี้ เป็นสองอิบาดัต เสมือนว่าในเมื่อเขาให้แล้วอัลลอฮ์ได้ให้เข้าซัดให้ท่านนบีและให้กับอุมัตและ อุมัตอิสลามนะเช่นพวกเราเนี่ยแหละ อะไรล่ะที่เราจะแทนคุณงามความดีอัลลอฮ์itu และ satu dengan solat kita semua มั่นใจได้เลยว่าพวกเราทุกคนก็สามารถจะสลัดได้ที่จะละหมาดได้แต่ละหมาดที่เริ่มด้วยผ่าหัวใจไปด้วยละหมาดที่ตาดอกลาลายตาดอกกาปอเริ่มตั้งแต่อเล็กจนยาได้พระบิสมิล อัลลอฮฺอักบัรเองก็บิสัลเลย Yang kedua adalah การเชือดสัตว์พลีวันฮัร adalah ที่จะต้องใช้ในเรื่องของ รูปธรรมที่เป็นมาดียะที่เป็นวัตถุที่จะ นำหัวใจ สุดท้ายมอบ เงินก้อนนั้นเพื่อที่จะกุรบานแพะหนึ่งตัวหรือเนื้อหนึ่งส่วน อูฐ หัวอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องยาก ด้วย เช่นกัน Sebab tu dua perkara ni. เพราะนั้นในการประเมิน ในระบบอะไรต่างๆระบบแรกที่เราจะต้องวัด คือต้องวัดในเรื่องของหัวใจมันก่อน คนนี้จะได้รับอำนาจและตำแหน่งนั่นนู่นนี่ละหมาดเขาเป็นไงบ้าง ความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้าเป็นไงบ้างจากวิธีไหนก็แล้วแต่ นะครับว่าเรามีอะไรบ้างใน process นั้นนะครับ คือ process ในเรื่องของการละหมาด process ในเรื่องของที่เป็นนามธรรม process ในเรื่องของที่เป็นอะไรนะซุลูกียะ หลังจากนั้นเราก็จะประเมินสิ่งที่เสียสละ นะครับอาจจะไม่มีทรัพยากรพอที่จะกุรบานจริงๆได้แต่เขามีความเสียสละ pengorbanan การช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือสิ่งที่เป็นกลางสิ่งที่เป็น จิตสาธารณะอะไรต่างๆนี่ในการวัดในการประเมินเพื่อจะให้รางวัลก็คือเกาสัต เกาสัตถ้าเปรียบสมัยนี้ก็รางวัลในเรื่องของตำแหน่งนั่นนู่นนี่ค่าตอบแทนโบนัสนั่นนู่นนี่ นะครับ อินนะชะนี่ก็ฮุลอับตัร นะครับแท้จริงแล้ว ผู้ที่เป็นศัตรูของท่านนบีฮุลอับตัรเป็นผู้ที่ตัดขาด daripada rahmat ตัดขาด daripada keturunan ซึ่งซะบบุนนูซูลจริงๆหลังจากที่ลูกชายของท่านนบีได้เสียชีวิตไปนะครับศัตรูของท่านนบีคืออาสบอกว่านบีก็คงอับตัรนบีก็คงtak adaตระกูลdahไม่มีtak ada keturunan dahนบีขาดความบารอกะห์ขาดความดีอัลลอฮฺตะอาลาก็ทรงประทานว่าจริงๆอับตัรก็คืออาสนั่นแหละ เพราะฉะนั้น process อายะที่หนึ่งในเรื่องของเมื่อเรา ได้ ความดีความงามเมื่อเราได้รางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะผ่านไดเรกอาจจะผ่านพ่อแม่ของอาจจะผ่านหัวหน้าผู้ดูแลของเรา ประเด็นต่อมาเราจะต้องชุกรของอัลลอฮฺตะอาลาด้วยการละหมาดชุกรด้วยการ เสียสละ โดยการ สละในเรื่องของร่างกายสละในเรื่องของเงินทองในเรื่องของวันฮัจญ์อุฎฮิยะห์และก็ต้องมั่นใจว่าถ้าเราอยู่ลักษณะอย่างนี้จริงๆเราจะไม่เป็นผู้ที่อับทัดจะไม่เป็นผู้ที่ขาดทุนนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขออัลลอฮฺตะอาลานะครับทรงประทานพวกเราใครที่ยังไม่ได้คิดโปรเซส จะกุรบานก็ถ้ามีโอกาสก็ยังมีเวลาอยู่ถ้าไม่มีโอกาสก็เนี้ยถึงปีหน้าอาจจะมีเรื่องของธนาคารกุรบานอาจจะมีเรื่องของการสะสมออมอะไร20 บาทต่อวันอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายสุดเราจะต้องตอบโจทย์ในเรื่องของ ละหมาด อินนะ เราก็ได้เต็มที่แล้วแต่วันฮัจญ์ยัง อีกตัวหนึ่งเพราะวาวาลุตัรทีบหนึ่งละหมาดสองการอุฎฮิยะห์และเราจะเป็นผู้ที่โชคดีนะครับก็ ขอตาลานะครับเจอกันในวันอีดอัลฎอฮานะครับถ้าเป็นหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการอุฎฮิยะห์ด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์